สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะสวนทุเรียนปราจีนบุรีบ้านหนองตะหนวดค่ะ ตรงนี้นะคะ บ้านคุณสุภวิทย์ช่วยนึกค่ะ นี่เลยนะคะ รับรถ TT 3.50พลัสค่ะ มาใช้ในงานสวนทุเรียนตรงนี้ โอ้ใหญ่โตมากค่ะ ตรงนี้สวนทุเรียนตรงนี้20กว่าไร่นะคะ แปลงนี้ปลูกแล้วเก็บผลผลิตแล้วนะคะ ได้4ปีนะคะ แล้วก็ข้างหลังนู้นเดินเข้าไปดูค่ะ ก็กำลังปลูกได้2เดือนกว่าๆค่ะ เต็มพื้นที่เลยค่ะ ตรงนี้ <laughs> ดีใจกับลูกค้าด้วยจริงๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะเอารถลงนะคะ เดี๋ยวชมรอบๆคันนะคะค่ะ วันนี้ก็ลูกค้ารับใบมีดดันดินค่ะผานพวน6จานนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นผาน spt ค่ะ จาน 24 ค่ะ มาถึงหน้าบ้านลูกค้าแต่เช้าเลยวันนี้ค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองตะหนวดค่ะ อยู่ ตำบลคำตะโนด อำเภอประจันตคามค่ะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยพาไปชมสวนทุเรียนเด้อค่ะ สวนทุเรียนคือลูกค้าจะอยู่ในสวนทุเรียนเลยค่ะ เมื่อวันก่อนเมื่อตอน ไม่กี่วันนู้นเนาะพาไปชมสวนทุเรียนที่ระยองวันนี้พามาชมสวนทุเรียนที่ปราจีนบุรีค่ะ ค่ะตรงนี้ เตรียมทำพิธีนะคะ รับขวัญรถใหม่ค่ะ ตอนนี้พี่อ้อยมาส่งมอบรถให้กับน้องสุภวิทย์ช่วยนึกนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ จะเห็นนะคะ ลูกค้ายืนรอรับรถหน้าบ้านนะคะ พี่อ้อยมาส่งให้แต่เช้าเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ สวยงามจ้ะ ได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ลูกค้าทำธุรกิจสวนทุเรียนนะ จะให้เห็นนะคะ แล้วก็ข้างหน้านู้นก็มีสวนฝรั่งคือ ทำสวนเกษตรแล้วก็ลูกค้าจะมาใช้งานตรงนี้ก็คือเอามา ตัดหญ้านะคะ ดันค่ะในสวนค่ะ ไถค่ะทำเกษตรอาจจะลงอะไรเพิ่มประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้ค่ะ ท่านใดที่ชมอยู่นะคะ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะคะ วันนี้ค่ะ รุ่น TT 3.50 Plus ตัวนี้ 50 แรงม้าเต็มเลยนะคะ ใช้งานอเนกประสงค์ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานดันงานไถ งานตัดหญ้าอย่างเช่นลูกค้าท่านนี้นะคะ เอามาไว้ตัดหญ้าในสวนทุเรียนนะคะ ตรงนี้ <laughs> พี่อ้อยทานแล้วเด้อจะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ อยากโทรหาโทรสอบถามกันเข้ามานะคะ 0619539646 นะคะ โทรหาพี่อ้อยนะคะ ปรึกษาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ 735,000 นะคะ พร้อมอุปกรณ์ที่เห็นในภาพนะคะ 2 ชิ้นนะคะ 1 ใบมีดดันดิน 2 ผาน ไถนะคะผานไถหลังก็เลือกได้นะคะ ตรงนี้จ้ะค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ลูกค้าทำพิธีค่ะ รับขวัญ รถใหม่จ้ะ ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ วันนี้อากาศดีดีค่ะ ตรงนี้จ้ะค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลย สวยงามจ้ะตรงนี้ค่ะ ทำพิธีรับขวัญนะคะ ตรงนี้ค่ะ คุณพ่อของคุณสุภวิทย์ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ ขอให้ <coughs> ธุรกิจ รุ่งเรืองนะคะ ขอให้ผลผลิตในการเกษตรออกดอกออกผลเยอะๆนะคะทำเงินทำทองให้ได้มากมายมหาศาลเลยนะคะ ก็จะเห็นด้านท้ายของรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น คานตรงนะคะ ข้างหลังก็ แยกรีโมทวาล์วไว้ให้ลูกค้านะคะ เพิ่ม control นะคะ แยก control ให้นะคะ มี รีโมทวาล์วไว้ให้ลูกค้าใช้งานนะคะ ตรงนี้ค่ะ ชุดลากจูงอะไรมีให้นะคะ นี่แหละเห็นบรรยากาศสวนทุเรียนลูกค้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็จะเห็นนะคะ รถไถนิวฮอลแลนด์ของเรานี่สามารถตอบโจทย์งานลูกค้าได้ทุกกลุ่มการเกษตรจริงๆนะคะ ทุกกลุ่มประเภทจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทางเขตอีสานก็จะเป็นไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังนาข้าวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มสวนทุเรียนทางภาคตะวันออกค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทางภาคใต้ก็จะเป็นสวนปาล์มค่ะ ได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดนะคะ อยากได้รถไถดีๆไปใช้ในงานการเกษตรนะคะ ก็โทรหาพี่อ้อยเนาะ 0619539646 นะคะ 0619539646 นะคะ ใช้งานได้หลากหลายประเภทจริงๆ มีทุกรุ่นเลยตั้งแต่รถเล็กไปรถใหญ่เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณ กลางๆนะคะ รุ่นกลางๆค่ะ TT 3.50 Plus นะคะ ตรงนี้ค่ะ รถที่ ท็อปฮิตติดชาร์ตเลยสำหรับรุ่นนี้ <laughs> ค่ะ สวัสดีนะคะ น้องสุภวิทย์พี่อ้อยไลฟ์สดอยู่เด้อ <laughs> โอเคนะคะ คุณพ่อประพรมน้ำมนต์ให้นะคะ มงคลอันสูงสุดค่ะ คุณพ่อเป็นเจ้าของที่ตรงนี้นี่20 กว่าไร่เลยติดถนนเลยนะคะ ตรงนี้ติดถนนเขตอำเภอประจันตคาม <laughs> ตรงนี้ราคาที่ก็อยู่ประมาณเกือบ2 ล้าน <laughs> ต่อไร่ <laughs> คุณพ่อก็จะเป็นผู้บุกเบิกมาก่อนค่ะ แต่ว่าทางสวนทุเรียนก็จะเป็นทางคุณสุภวิทย์มาเริ่มทำค่ะ ก็จะเป็นผลผลิตนะคะ ที่เก็บได้ปีแรกค่ะ ตรงนี้ค่ะ เก็บไปแล้วนะคะ ปีแรกปีนี้นะคะ4 ปีค่ะ เก็บผลผลิตนะคะ แล้วก็ข้างหลังนู้นอีกประมาณ20 ไร่ก็เพิ่งลงได้2 เดือนกว่าๆพี่อ้อยเดินไปดู เป็นตานาสะออนนะ ภาษาโคราชบอกเป็นตานาสะออนน่าอยากทำตาม <laughs> แต่ว่าทำแล้วจะได้เหมือนเขาก็ไม่รู้ค่ะ โอเคนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆค้ำๆคูณๆนะคะ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยค่ะ คุณสุภวิทย์คุณพ่อนะคะ แล้วก็ครอบครัวค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ จากสงวนพงษ์แทรคเตอร์นะคะ ที่อุดหนุนรถไถนิวฮอลแลนด์จากสงวนพงษ์แทรคเตอร์นะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ พี่อ้อยมาส่งแต่เช้าก็เพื่อที่ว่าจะ ไม่ร้อนนะคะ อากาศจะได้ดีๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนที่อันนี้ปลูกประมาณเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยค่ะปลูกกี่ปี เพิ่งลง ได้กี่เดือนคะ2 เดือนกว่าๆวันนี้นะคะ <laughs> แล้วเราต้องทำแบบเป็นไอ้เขาเรียกอะไรเป็นโนนอย่างนี้เลยเหรอคะ
เอาดินมาลงเป็นฐานเป็นฐาน
อ๋อเป็นฐานต้องทำเป็นฐานอย่างนี้มันถึงจะโอเคใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ฝังท่อ
ท่อนี่มันท่อไอ้ส่งน้ำ
จะ ส่งน้ำ
เผื่อมันมีฝนตก
นี่นะคะก็จะเป็นสวนทุเรียนอันนี้ลงอยู่2 เดือนกว่าๆค่ะ ของสวนทุเรียนของน้องสุภวิทย์นะคะตรงนู้นแปลงนู้นได้เก็บผลผลิตแล้วค่ะตรงนู้นค่ะอันนู้นได้4 ปีค่ะ ใช่ไหม4 ปีไหมพ่ออันค่ะ4 ปีค่ะแล้วอันนี้เพิ่งลงได้2 เดือนกว่าๆ ทั้งหมด20 กว่าไร่โอ้ยนี่เดี๋ยวก็ เป็นเขาเรียกอะไร <laughs> เป็นเศรษฐีสวนทุเรียนแล้วตรงนี้ค่ะ
โอ้
<laughs> โอเคค่ะ แปลงนี้ก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะจะเห็น รอยตัดนะคะตรงโคนต้น <laughs> ค่ะ4 ปีค่ะตรงนี้แปลงนี้ค่ะเก็บผลผลิตไปแล้วทุเรียนปราจีนบุรีค่ะเขาเก็บไปแล้วเมื่อ เดือนก่อนนู่นนะคะเนาะค่ะ ดีใจกับลูกค้าด้วยจริงๆค่ะมีแปลง เกษตรทำสวนเกษตรค่ะ นี่